สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วๆนะครับ กับรายการคนอวดดีกับน้องโบวี่ช่างไทยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ มารวมกันเปิดตำนานของพระแม่เศรษฐีแห่งวัดร่อนนาอำเภอร่อนพิบูลย์ครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเมืองลาดนะครับ ในลาดก็มีของซื้อของกินของใช้มากมายเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวที่วัด เชิญครับ ขณะนี้น้องโบก็ได้อยู่ภายในบริเวณวัดร่อนนาแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องโบจะพาเพื่อนๆไปชมทัศนียภาพความงามของภายในวัดกันครับ เชิญครับ ก่อนจะมารับชมรับฟังประวัติตำนานนิทานพื้นบ้านตำนานของพระแม่เศรษฐีน้องโบจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชมความงามของพระอุโบสถ ชมวัดชมวาและก็มาชมความงามของเรือพระของพระแม่เศรษฐีแห่งวัดร่อนนาเพราะเรือพระของวัดแห่งนี้จะไม่มีล้อแปลกดีจังเลย เชิญมารับชมด้วยกันครับ ครับมาครั้งนี้นะครับกับบังเอิญได้เจอกับอาจารย์บุ๋มนะครับ ซึ่งก็อยู่ภายในวัดร่อนนาที่นี้เหมือนกันนะครับ มา อาจารย์บุ๋มมาบ่อยไหมครับที่นี้
ก็มาบ่อยครับมาเที่ยวมาวัดนี้แล้วก็มาอาจารย์ แดงวัฒนา
สบายอกสบายใจนะครับ ชมทัศนียภาพชมวิวนะครับภายในบริเวณวัด ซึ่งนอกจากนี้นะครับที่วัดร่อนนานะครับ ก็ยังมีเรือผาที่มีความสำคัญนะครับ เป็นเรือผาที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องที่ไหนนะครับเพราะเป็นเรือผาที่ว่าไม่มีล้อนะครับ เคยเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวน้องโบจะพาไปชมเรือผากันครับพอดีเลยนะครับ อาจารย์จุ๋มก็อยู่ภายในวัดนะครับ เดี๋ยวจะไปชมเรือผาด้วยกันนะครับ
มันอยู่แบบนั้นนะครับ
ครับคือพระครูแก้วนี่เป็นสมภารองค์แรกของวัดร่อนนา
ครับวัดร่อนนาตั้งที่ทุกทองที่มีหลักฐาน ในกระทรวงพุทธตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2310ที่มีสิ่งที่เป็นหลักฐานที่ถูกต้องก็เรียกว่ามีการตั้งวัดมีเจ้าตั้งวัด 2310 ถึง 2310 พอตันแก้ว หลังจากยังจากฐานแล้วก็คือ
มันพระครูแก้วนี่ที่มีรูปปั้นอยู่แสดงว่าคนชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือ
นับถือหมากับขอฐานศักดิ์สิทธิ์หมาผมพูดได้เป็นปากเลยขอฐานแก้วมันแกจะเป็นถ้าแกพูดได้ก็คือ จะเป็นแบบนั้น
เอาละครับหลังจากนี้ก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับรวมกันชมตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องพระแม่เศรษฐีกันเลยครับเชิญครับ ตำนานนิทานพื้นบ้านพระแม่เศรษฐีแห่งวัดร่อนนา วัดร่อนนาเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในยุคกรุงศรีอยุธยาเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ในอดีตมีหลักฐานพอที่จะยืนยันได้ก็คือพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาตร ชาวท้องถิ่นเรียกขานนามท่านว่าพระแม่เศรษฐีเป็นที่เคารพกราบไหว้ขอพรของชาวร่อนพิบูล ตำนานการสร้างพระพุทธรูปแม่เศรษฐีนี่ก็มีเรื่องเล่าสืบต่อๆกันมาว่าเมื่อ 700-800 ปีล่วงมาแล้ว ในสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชพงศาสุระเป็นยุคที่พุทธศาสนาเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามา ขณะนั้นเองก็มีศึกสงครามไทยสยามใต้ กับโจรสลัดชวาโจรแขกบุกเข้าปล้นและเผาเมืองจับผู้คนไปเป็นเชลยสลับแพ้ชนะกันไป ราษฎรต้องพากันอพยพหลบหนีภัยสงครามที่ยกโจมตีบรรดาเมืองต่างๆเข้าไปในป่าพากันซ่องสุมตัวต่อสู้ศัตรูในการโจมตีทำลายล้างข้าศึก บ้างก็พาลูกเมียข้าทาสบริวารหลบหนีไปหลบซ่อนอยู่ในดินแดนภาคใต้ ซึ่งในจำนวนนี้มีเศรษฐีกลงมาศได้นำภริยาและข้าทาสบริวารหลบหนีภัยสงครามไปตั้งรากฐานสร้างเมือง อยู่บนภูเขาร่อนนา ปัจจุบันเป็นพื้นที่กั้นน้ำทำนบสองของเหมืองแร่หนองเป็ด ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่2ตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลในปัจจุบัน เมื่อท่านเศรษฐีกลงมาศได้สร้างบ้านเรือนขึ้นมาก็ได้มีชาวบ้านหนีภัยสงครามในครั้งนั้นมาตั้งบ้านเรือนจนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้น ครั้นหลายปีต่อมาท่านเศรษฐีแห่งหมู่บ้านกลงมาศก็ได้บุตรีจากภรรยาคนหนึ่ง เมื่อกุมารีเจริญเติบโตขึ้นมีผิวพรรณเหมือนทองคำ ท่านเศรษฐีกลงมาศผู้เป็นพ่อและแม่ต่างทนุถนอมเลี้ยงดูบุตรีดังแก้วตาดวงใจจนกุมารีเติบวัยได้16 ปี วันหนึ่งได้ชวนพี่เลี้ยงไปเล่นน้ำที่โตนคือฐานน้ำตกบนภูเขา ในขณะที่บุตรีท่านเศรษฐีกลงมาศกับพี่เลี้ยงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อบุตรีท่านเศรษฐีกลงมาศกับพี่เลี้ยงได้ลื่นเสียหลักตกลงจากหน้าผาน้ำตก ปรากฏว่าทั้งสองหายสาบสูญไปกับกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก เมื่อถึงเวลาตะวันใกล้ค่ำท่านเศรษฐีกลงมาศผู้เป็นพ่อพร้อมภรรยาไม่เห็นหน้าบุตรีและพี่เลี้ยงบังเกิดความเป็นห่วงและสังหรณ์ใจ เลยนำบ่าวไพร่ออกติดตามค้นหาและพบเสื้อผ้าเครื่องประดับแต่งกายของบุตรีและพี่เลี้ยงกองอยู่บริเวณนั้น ท่านเศรษฐีกลงมาศผู้เป็นพ่อและภรรยาต่างโศกเศร้าเสียใจและสลดใจในการจากไปของบุตรสาวเป็นอย่างมากและคิดว่าศพของบุตรสาวและพี่เลี้ยงคงจะถูกกระแสน้ำพัดจมอยู่ในโคลนเป็นแน่แท้ ท่านเศรษฐีกลงมาศจึงตั้งรางวัลด้วยทองคำหลายร้อยชั่ง ใครก็ตามสามารถงมบุตรสาวและพี่เลี้ยงเจอจะมอบให้เป็นรางวัล ชาวบ้านและข้าทาสบริวารต่างพากันงมศพค้นหาแทบพลิกแผ่นดินก็ไม่มีใครพบจึงได้ประกาศให้ผู้บรรดามีความสามารถปั้นรูปของบุตรีและพี่เลี้ยง บรรดาช่างจากสถานที่ต่างๆทราบข่าวต่างก็พากันเดินทางมาสมัครแต่ปรากฏว่าไม่เหมือนเลยพระอินทร์จึงทรงตรัสเรียกพระวิษณุกรรม เพื่อมอบหมายหน้าที่ในการปั้นรูปโดยแปลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่าเข้าไปรับอาสา พราหมณ์เฒ่าได้ทำเบ้าหล่อแล้วหลอมละลายทรัพย์สินเทลงในเบ้าเมื่อแกะออกมาปรากฏว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากเป็นที่สบอารมณ์ชื่นชอบของเศรษฐีกลงมาศ หลังจากนั้นฝ่ายพราหมณ์เฒ่าก็หายตัวไปเฉยๆ ท่านเศรษฐีและภรรยาเมื่อหล่อรูปเหมือนบุตรสาวและพี่เลี้ยงแล้วได้นำพระพุทธรูปนั้นไปที่วังน้ำโตนอธิษฐานว่า หากบุตรสาวกับพี่เลี้ยงได้ไปเกิดในที่ใดก็ขอให้พระพุทธรูปองค์นี้ไปอยู่ที่นั้นแล้วจึงทิ้งพระพุทธรูปทั้งสองลงในวังน้ำตกโตน ต่อมาพระพุทธรูปองค์นั้นได้ไปผุดขึ้นที่วัดคีรีวงศ์ หนองตะเคียน วัดร่อนนาในปัจจุบัน เด็กเลี้ยงควายเอาเชือกไปล่ามไว้กับเกศของพระพุทธรูป ซึ่งเข้าใจว่าเป็นตอไม้ ตกกลางคืนก็เจ็บท้องและฝัน เมื่อเล่าให้พ่อและแม่ฟัง รุ่งเช้าจึงพากันไปสู่ทุ่งร้างที่เด็กเลี้ยงควายนำเชือกไปผูก พ่อแม่และชาวบ้านพากันขุดพบเกศพระ ลึกลงไปพบองค์พระแต่ไม่สามารถขุดเอาพระพุทธรูปขึ้นมาได้ ขณะที่กำลังขุดอยู่นั้น เด็กเลี้ยงควายก็จับสั่น พร้อมกับพูดเป็นเสียงผู้ใหญ่ว่า หากต้องการพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา ให้พระสงฆ์มาสวดพระพุทธมนต์แล้วจึงค่อยโยงด้ายเจ็ดสี ชักขึ้น ปรากฏว่าดึงเบาๆ พระพุทธรูปองค์นั้นก็เคลื่อนขึ้นมาจากพื้นดินได้อย่างอัศจรรย์ ในขณะที่พระพุทธรูปเคลื่อนขึ้นมาจากพื้นดินได้อย่างอัศจรรย์ พร้อมกันนั้น ท่ามกลางท้องฟ้าเดือนห้าที่แต่เดิมแดดร้อนจ้า ดินแดนแห้งแล้งมากว่า2 เดือน กลับมืดครึ้มแล้วมีฝนตกลงมา เมื่อพระพ้นจากพื้นดิน ฝนได้ชำระล้างดินที่องค์พระพุทธรูปจนสะอาดจึงหยุดตก แสงแดดกลับส่องจ้าเป็นอัศจรรย์ยิ่ง ชาวบ้านได้พากันปิดทองกราบไหว้ทำพิธีอัญเชิญให้มาเป็นที่พึ่งของชาวบ้านณวัดร่อนนาในปัจจุบัน พระแม่เศรษฐีเป็นที่พึ่งของชาวบ้านอำเภอร่อนพิบูลย์และจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงตลอดมา แต่ละวันจะมีประชาชนทั้งใกล้และไกล เดินทางมากราบไหว้บนบานต่อพระแม่เศรษฐี เมื่อประสบความสำเร็จก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองคำเปลวหรือประทัดมาแก้บนจนเป็นปกติ พระแม่เศรษฐีเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีงานประเพณีต่างๆ ท่านจะถูกนิมนต์ไปเป็นองค์ประธานทุกครั้ง ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่เศรษฐีเป็นที่กล่าวขานมายาวนาน วัตถุมงคลในนามพระแม่เศรษฐีวัดร่อนนา เป็นที่นิยมแพร่หลาย เป็นที่เสาะแสวงหา เพราะมีความเชื่อทางด้านเมตตาค้าขายแคล้วคลาดจากภยันตรายบนได้ไหว้รับ เป็นที่เชื่อมั่นมายาวนาน ที่เห็นอยู่นี้เป็นวัตถุมงคลของพระแม่เศรษฐีชาวร่อนพิบูลย์ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวของพระแม่เศรษฐีแห่งวัดร่อนนานะครับ ก็ได้เวลาสมควรครับ สำหรับวันนี้น้องโบต้องขอลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าจะพาไปชมเรื่องราวอะไรโปรดคอยติดตามนะครับ วันนี้น้องโบขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาละครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณร้านลำพูหมูกระทะที่เป็นผู้ประทำรายการถ้าเปื่อนๆเหนื่อยเรามีนัดกันที่ร้านลำพูหมูกระทะสาขานครศรีธรรมราชตรงข้ามหน้าห้างเซ็นทรัล บริเวณตัวอาคารตลาดนัดอังคารวัฒนนที่จอดรถสะดวกสบายบรรยากาศสบายๆวัตถุดิบไม่สดสะอาดทุกวัน มีกุ้งหมึกหมูอาหารมากมายหลายเมนูมีบุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มฟรี ไม่แพงเลย ราคาท่านละ239 บาท เด็กส่วนสูงไม่เกิน 100 ฟรี ส่วนสูง 100 ถึง 130ท่านละ139 บาท ส่วนสูง 130 ถึง 140ท่านละ198 บาท หรือฐานอีพาลบกินเรือน กิโลละ239 บาทเท่านั้นฟรีพักน้ำซุปน้ำจิ้มเปิดบริการตั้งแต่บ่ายโมงถึง4 ทุ่มเปิดบริการทุกวันอร่อยจังเลยครับ อร่อยจังเลยลำพูหมูกระทะ